อร่อยไหมครับลูก <laughs> อร่อยเนาะ พี่ตินอร่อยไหม
อร่อยครับ
อร่อยนะ สบาย สวยจังเลยอ่ะ หิมะเยอะเลยอ่ะ สวยมาก เหมือนเพชรเลยอ่ะ สวยสวย
เว้ย
Madame Aum Channel สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Madame Aum Channel วันนี้พวกเราจะไปไหนกันคะ
จะไป Ägerisee คันโทนซุก
Ägerisee คันโทนซูกนะคะ ที่นู่นก็จะมีอ่าทะเลสาบนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเป็นยังไง ตามมาดามอั้มไปดูเลย
นี่เลยค่ะแอป Meteo Swiss ค่ะใช้ในการค้นหาแสงแดดของพวกเรานะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะมีหลายที่มากมายเลยนะคะที่เรานะคะอยากจะไปหาแสงแดดนะคะ หากใครต้องการจะรู้นะคะ สถานที่ใกล้เคียงที่เราอยู่สามารถค้นหาได้เลยง่ายๆนะคะ โดยการใส่ชื่อลงไปเลยค่ะ เช่นซูริกค่ะ เห็นไหมคะ มันจะขึ้นมาให้เลย แล้วก็กดเลือกได้เลยนะคะ มันจะโชว์ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์อาทิตย์กันเลยค่ะ ลองไปใช้กันได้นะคะ
มีทางเดียวใช่ไหมเนี่ย มีขับรถด้วย
Da
ไม่ใช่ง่ายๆเนาะ เอางี้ค่อยเข้าหรือเปล่า
อืม
<laughs> ไอ้ที่ขับขึ้นมานี่ไม่รู้เลย
ลองดู <laughs> ไม่เคยมาแล้ว
จริงเหรอ
ไม่การันตีอะไร
ไม่การันตีอะไรไม่เคยมา
อืม
มีอยู่มีรู้อยู่นู่นเห็นไหมเขาจอดรถเราจอดรถที่ไหนคะเนี่ย
Ciao.
เมตร
Das so wie die Ministraße, aber ciao.
โอ้ my god
Ui.
มีรถจอดนะ เราไปอีกได้แล้วก็ข้างหน้าเป็นไงเลี้ยว
Aber Papi, ich glaube, jetzt wird die Straße noch enger. Ich glaube, wir müssen aber vom Haus ähm, da irgendwo parkieren und nachher raus weiterlaufen.
ถนนแคบมากเนี่ย มัน สำหรับรถหนึ่งคันเนาะคันเดียวอะ
Geht die mal.
Was, bist du im Schnee gelandet? Das ist tief.
โอ้ยไม่ได้เจอแดด
ทุกคนสรุปว่าร้านอาหารที่เราจะไป ไปไม่ได้ใช่ไหมคะป๊าปีคะ
ไม่ได้
ร้านอาหารข้างบนเราไปไม่ได้ รู้ไหมว่าทำไม นี่ ดูทางขับรถขึ้นไปไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเราจะไปร้านอาหารกันข้างล่างนะคะ คนเดี๋ยวเราจะไปกินอาหารที่ ปุ๊กวัน หลี่
แล้วก็มีฟีเจอร์ด้วย
เออ มันเป็นร้านอาหารปลาที่นี่เนาะ
รักมากเลยอะดูโต๊ะเขาดิ
โต๊ะเขามีต้นคริสต์มาสด้วย มีไฟด้วย นี่นะคะ วันนี้เหมือนมาฉลองคริสต์มาสล่วงหน้าเลยอะ ที่สวิตนะเขาจะมีแบบว่าขนมปังนะแบบนี้นะ ถ้ามากินอาหารนะนะเขาจะมีขนมปังให้
อืม
เป็นออเดิร์ฟนะ แล้วก็มีกินกินคู่กับเนยนะคะ
อืม
มาน้องโอลิเวอร์เนี้ย ใช่ไหมลูก
อ๋อ อืม อ่ะ
<laughs> บุตเตอร์ติดปาก นี่นะคะเป็นเมนูของอ้ำนะ
เนยติดปากแล้วลูก
น่าทานมากๆเลยค่ะทุกคน เป็นปลาทอดกับสลัดเนาะ ของโอลิเวอร์อะไรลูก
Mit Messer.
<laughs> หมูทอดกับ เฟรนช์ฟรายแล้วก็มีผัก อ่า แล้วก็ของของคุณสามีคืออะไรคะ ปลาทอด
อืม
ปลาทอดเป็นชิ้นๆเนาะ กินกับมันฝรั่ง
มี อืม
ดูมีดสิ ไหนโชว์มีด
อืม
โอเค มากินกัน อร่อยไหมครับลูก <laughs> อร่อยเนาะ พี่ตินอร่อยไหม
อร่อยครับ
อร่อยนะ
ก็ไม่ใช่ถูกเนาะ
โอเคนะคะ ตอนนี้พวกเราก็ทานข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตามล่าหาแสงแดดกันต่อนะคะ
อืม
นี่นะคะ หลังจากที่เราได้ทานอาหารกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาเจอแสงแดดกันแล้ว ดีใจมากๆเลย ดูสิแสงแดดข้างหลัง จากจากที่เราไม่ได้พบแสงแดดมาโอ้ยหลายหลายวันแล้วอะหลายอาทิตย์แล้วด้วยอะอืม วันนี้ก็เลยต้องมาตามล่าหาแสงแดดกันหน่อยนะคะ มารับวิตามินดีกันหน่อยนะคะ มันสวยจริงๆเลยค่ะ แล้วหิมะที่นี่นี่แบบว่าเยอะมากเลยเนาะแบบปี อุ้ยสูงเหมือนแบบ น่าจะมันเม็ดหนึ่งได้ไหม ความสูงอะเนาะของหิมะเนาะ นี่เห็นไหมขาวแบบว่า สูงมากๆ อันเนี้ยมันภูเขาอะเนาะ เนี่ยเป็นภูเขา น้องโอลิเวอร์หนูขึ้นไปอยู่นู่นแล้วตัวเล็กๆ เรียกป่าปีใหญ่เลยป่าป่าปีไปไม่ได้เพราะว่า หิมะมัน หิมะมันในนี่มากเลยอ่ะ มันลึกมากก็เรียกมันสูงมากอ่ะ เวลาเดินเข้า เวลาเดินไปเนี่ย มันในนี่อ่ะ เดี๋ยวจะทำให้ดู เดี๋ยวทำให้ดู นี่ นี่มันจมอ่ะ มันจมเลยอ่ะ จม จมเท้าเลยอ่ะ เนาะ ไม่ไหวอ่ะ เย็น ความหนา ทุกคนดูความหนาของหิมะ โอ้โห ลึกมาก หิมะเข้ารองเท้าแล้ว น้องโอลิเวอร์ไปนู่น อ้าว <laughs> พี่ติน <laughs> บายบาย สบายไหม <laughs> หิมะคือแห้งจริงๆเนาะ โอ้ยนอนน้องโอลิเวอร์ อยู่นู่นแล้ว โอลิเวอร์บายบายหน่อยลูก โอ้โห สูงมาก เป็นไงพี่ติน <laughs> เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะสบาย สวยจังเลยอ่ะ หิมะเยอะ มันไม่ต้องการอะไรมากเลยทุกคนขอแค่ให้มีแสงแดดก็พอนะคะ แต่วันนี้คือพวกเราโชคดีมากเลยค่ะ เพราะว่ามันมีวิวนะคะ พร้อมกับแสงแดดและก็หิมะ โอ้โห ทุกคน มันรู้สึกเหมือนในฝันอะเห็นไหมเนี่ย เอาเอาความสุขนะคะ มาฝากทุกคนด้วยค่ะ รับกันไปเลย สวยงามจริงๆ อยากให้มันเป็นแบบนี้ทุกวันนะแบบปีเนาะ อยากให้มีแสงแดดแบบนี้ทุกวันน่ะ อืม
ใครที่มีบ้านอยู่ข้างบนนี้น่าอิจฉาเนาะ บนภูเขาอ่ะ มันมีแดดเยอะกว่าข้างล่างนะคะ ทุกคน เดี๋ยวอ้ำจะพาทุกคนนะคะ ขึ้นไปข้างบนนู่น นี่พี่ตินเดินไปแล้ว เดี๋ยวจะไปดูกันนะคะ ว่าวิวข้างบนมันจะสวยกว่าข้างล่างหรือเปล่านะ สบายมากๆเลยค่ะ ที่นี่เขาอยู่กันแบบเงียบๆนะคะ มันเป็นชุมชนเล็กๆของที่นี่นะคะ เงียบเงียบโอ้สวยจัง ทุกคนเดี๋ยวจะพามาดูนะคะ ว่าความหนาของหิมะเนี่ยแค่ไหน ดูดิ นี่เห็นไหมหนาไหม <laughs> หนาจริงไงใจจริง หิมะตรงถนนข้างทาง <laughs> โอ้โห โอ้ลีโอ้ยขึ้นไหวไหมเนี่ยลูก โอ้โห โอ้ยสนุกไหมครับ เก่งมาก เก่งมากมากอ๋อโอ้พี่ตินค่ะ ตินกำลัง enjoy แสงแดดอยู่
<laughs> ใช่ครับ
ชอบไหม ชอบแดดไหม
ชอบมาก
ใกล้จะหมดแล้ว ใกล้แล้ว ใกล้จะหมดแล้วดูดิ อยู่ที่ยอดเขาแล้วตอนนี้นะ อีกไม่นานมันก็จะลงไปข้างหลังเขาแล้ว รอบนี้เนาะ
Torben ist halt mehr.
หิมะทำไมมันดูแบบนี้คะ
Maggie, Arm.
มันดูเหมือนคริสตัลเลยใช่ไหมเนาะ มา มาดาม มาดาม สวยมาก เหมือนเพชรเลยอ่ะ สวยสวย โอ้ มีความสุขมาก โอเคกับทุกคนเห็นไหมแสงแดดเริ่มจะจางหายไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะพวกเราก็ต้องลากันไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่อง Madame Aum Channel ด้วยนะคะ แล้วคุณจะไม่พลาดนะคะ สถานที่สวยๆดีๆที่สวิตเซอร์แลนด์หรือว่าสาระดีๆ ที่พวกเราจะนำมามอบให้กับพวกคุณนะคะ ลากันไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย